ท่านนายกได้พูดไปแล้วตามนั้น นี่ก็มี
แล้วได้พูดถึงเงื่อนไขที่จำเป็นที่จะต้อง มาเดินหน้าต่อไปไหมว่า
ในวันดังกล่าวไม่ได้พูดเรื่องส่วนตัว ของพรรค เราจะพูดเรื่องประชาชน ความเดือดร้อนและ ปัญหาต่างๆที่เราข้ามในอนาคตเราจะทำอะไร โดย สรุปก็คือรัฐบาลต่อไปนี้ จะใช้ประชาชนเป็นศูนย์กลาง เพื่อแก้ปัญหา หลักๆก็คือ ในเรื่องเศรษฐกิจปากท้อง โดยเฉพาะ ทำไงจะพบประชาชน หมายเราฝากประชาชนมากขึ้น ส่วน ปัญหา ใหญ่ที่พูดก็ปัญหาสินค้าเกษตร เกษตรกร เป็นคนกลุ่มใหญ่ ปัญหาหนี้สินของประชาชน ซึ่ง เรื่องหนี้สินก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลนี้ ได้ ทำกฎหมายฟื้นฟูบุคคลธรรมดาไปก็คงต้องเร่งประสบการณ์ก็คงจะเข้าสามารถช่วยหนี้สินภาคประชาชนได้เยอะ การหนึ่งก็น่าจะถึงเวลาที่จะ มีภาระที่การประชาชนเรียกร้องก็ ต้องหยุดการทุจริตคอร์รัปชันอาจจะต้องเติบโตหรือ ดำเนินงานกับปัญหาใหญ่ๆที่มีการทุจริตคอร์รัปชันนั้นมากขึ้น รวมถึง ปัญหาที่สำคัญคือ วันนี้เราต้องรักษาอธิปไตย เรื่อง ความมั่นคง ชาติต้องมาก่อน สิ่งอื่นใดการต้องไม่ได้พูดเรื่องส่วนตัวของใคร
มีการตั้งข้อสังเกตว่าทำไมเพิ่งมาเร่ง เดินหน้าเอาตอนที่ผ่านมาปีกว่าปีนี้คือทำไมไม่ทำเรื่องราวนี้คะ
เราก็พบว่าเราก็ทำมาตลอดที่ทั้งเรื่องยาเสพติด แต่ว่าปัญหา มันพัฒนาการที่ดีขึ้นแต่เนื่องจากว่าเราก็มองเรื่องโดยเฉพาะเรื่องภาคเกษตรภาคที่เป็นส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยมันมีผลกระทบจากภายนอกด้วย ตอนนี้เราจะให้ความสำคัญภายในมากขึ้น รวมถึงแม้แต่เรื่องการท่องเที่ยว เราก็จะต้องทำ นักท่องเที่ยวน้อยลงเราจะทำยังไงจะเอานักท่องเที่ยวที่มีอยู่เนี่ย ให้เขาใช้เงิน ไปอยู่กับชุมชนอยู่กับชาวบ้านนี่เองเพราะว่าเราก็วิเคราะห์กันว่าเช่นปัจจุบันเนี่ย รายได้จากการท่องเที่ยวมันเป็นค่าเดินทางสายการบินไม่ไปต่างประเทศก็จะเปิดพื้นที่ท่องเที่ยวให้สามารถที่นักท่องเที่ยวเข้ามาได้ ใช้จ่ายหรือ ได้อยู่ในพื้นที่ได้เยอะขึ้นก็คือ พูดแบบนั้นก็จะ มีผู้กันหลากหลาย
คือมีพูดถึงเรื่องของร่างพรบงบประมาณนะว่าถ้าเกิดเราหลังจากผ่านไปแล้วเนี่ยนายกอาจจะพิจารณา ออกอะไรอย่างนี้
ไม่มีครับ แต่ว่าเสียงเราเกิน ที่ประเมินเสียงเราเกินแต่เพียงแต่ว่าในการประชุมสภาก็เป็นความรับผิดชอบ ทุกคนต้องเข้าประชุม
ก็ยังคงยืนยันที่จะ อยู่ต่อกันไปกับเพราะว่ามันก็ตั้งข้อสังเกตว่าน่าจะมีได้ไม่กี่
เรามองประชาชนเป็นหลัก แต่ถ้าทุกคนพูดวันนั้นไม่มีพูดเรื่องของพรรคใดพรรคหนึ่งเรื่องตำแหน่งอะไรตำแหน่งเรื่องของนายก
ในส่วนของท่านได้รับการยืนยันนะคะว่าจะยังเจอไหมหรือว่าจะ วางเหตุไป
ยังไม่ได้คุยแต่ว่าท่านบอกว่าถ้าจะมี โยกย้ายหรืออะไรเนี่ยจะให้มาบอกมาไว้
ของท่านยังไม่มี
ยังไม่มี
มีได้เพิ่มไหมครับมีเก้าอี้มีได้เพิ่ม
เราไม่ควรไปเรียกร้องไม่ได้พูดเรื่องนี้นะครับ
แสดงว่าถ้าเกิดนายกเสนอมาให้เราก็พร้อมที่จะรับรับ
อย่างสมมติเดี๋ยวก็สมมติแล้วเกิดความขัดแย้งกันนะทีนี้ต้องพูดความจริง
แต่ที่คนที่โรงแรมเวิร์คปลูกเนี่ย
ท่านคะเห็นพลเอกสุนัยไปลงพื้นที่ด้วยไม่ทราบว่ามี
พื้นที่
อะไรเป็นพิเศษไหมคะ
อ๋อไม่มีครับมันมีโปรแกรมนานมาแล้วเนื่องจากว่าผมเนี่ยได้ตั้งพลเอกนิพัฒน์ เป็นประธาน เรื่องการสกัดกั้นยาเสพติดเรื่องสารตั้งต้นเคมีภัณฑ์ ทั้งในประเทศและต่างประเทศซึ่งพลเอกนิพัฒน์ได้ตั้งพลเอกสุนัย แล้วมีอธิบดี ต่างๆบอกว่าเพราะว่า สารตั้งต้นเนี่ยมีข้อมูล ว่าผ่าน จากประเทศไทยไปท่านก็นัดมานานแหละแล้วก็มีกำหนดว่าวันที่23ว่างก็ไป ไม่ได้พูดเรื่องอะไร
ได้มีการสอบถามไหมคะเพราะเห็นว่าท่านสุนัยเองก็มีชื่อเป็นแคนดิเดตรัฐมนตรีกลาโหม
ไม่ได้สอบถามยังเพียงแย่แต่เล่นว่าทำไมมากับคนดังท่านเอง ว่าสุนัยเขาเป็นท่านสุนัยท่าน เคยอยู่รบพิเศษจะทำงานนอกประเทศเยอะ นะนอกประเทศทั้งหมดแล้วก็ ท่านพลเอกนิพัฒน์ก็ อยากจะเข้าไปแก้ปัญหาการ ที่เป็นอนุ เรื่องแหล่งผลิตยาเสพติดในต่างประเทศก็เราจะดูว่าเรื่องสารตั้งต้นซึ่งมีอยู่ทั้งหมด28 หรือ 36 ตัวเนี่ยว่าเราบางตัวถ้าประเทศไทยเราผลิตได้ก็ควรจะเพื่อเราจะได้ ใช้ของในประเทศถ้าไม่มีการพูดเชิงยุทธศาสตร์
ถ้าพูดถึงยาเสพติดการกัญชาครับเข้าบัญชียาเสพติดนี้เรามองตรงนี้ยังไงบ้างครับ
พรรคประชาชาติได้เสนอ ว่ายาเสพติดด้วยกัญชา คือ UNODC หรือก็สหประชาชาติเนี่ยไม่มีประเทศไหนที่กัญชาไม่เป็นยาเสพติด เราจะอยู่ร่วมกับต่างประเทศเนี่ยกัญชาก็เป็น เคมี ใช้ได้เฉพาะการแพทย์
แสดงว่า
แล้วเสนอกฎหมายไปด้วยถ้าเป็นไปได้ก็เสนอเข้าไปในสภาเลย
แสดงว่าการใช้กันเรื่องสันทนาการที่เปิดให้แบบเป็นรอบนี้เราก็ไม่เห็นด้วยใช่ไหมครับ
ข้อมูลจากการบำบัด เราเพิ่มขึ้น 12 เท่า น่าอันตรายเพราะว่าก็ สมาคมแพทย์ ทั้งกระท่อมและกัญชา เราต้องมีการควบคุม โอเคนะครับ
ครับ